เราไปลุยกันที่ทางฝั่งของสิงโตคำรามมันก่อน
ได้ค่ะ
ลีคาซี่ที่หลายคนบอก โอ้โห นี่ไม่คิดถึงแกเรต เซาเกตอ่ะแต่ว่าก่อนเกมนะครับ พอดีอังกฤษเจอกรีซนะครับ ซึ่งกรีซเป็นประเทศบ้านเกิดของจอร์จบอลด็อก
อือฮึ ค่ะ
นักอดีตนักฟุตบอลของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ที่เพิ่งเสียชีวิตในสระน้ำ
อือฮึ ใช่ คือถูกพบเจอที่บ้านเนอะ
ที่บ้านเกิดของตัวเองนะครับ
เพราะว่าถ้าตามรายงานก็คือเหมือนทางแฟนหรือภรรยาติดต่อไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วสุดท้ายก็ไปเจอ
ใช่ครับ
โอ้โฮ อันนี้ก็เป็นข่าวช็อกเหมือนกัน
ใช่ครับโหก็สะเทือนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าบาลดอกเนี่ยเอาตามตรงแม้ว่าคนไทยอาจจะเอ๊ะใครนะอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ดูเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโอ้โหในกล้องจับมาดีนเฮนเดอร์สันตอนนั้นเป็นนักเตะเชฟยูครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีความหมายนะฮะแล้วก็เป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะโอ้โหทำให้หลายคนนี่ก็ค่อนข้างเศร้านะครับ แล้วอายุ สามสิบเอ็ด ปีเองอ่ะก็ต้องไปสอบสวนว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแน่ๆนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คือด้วยความที่เกมนี้พอดีเนาะ อังกฤษเจอกับกรีซพอดี
เออ
แล้วตัวเขาเองก็มีความผูกพันกับทั้งสองประเทศ
เออ ใช่บังเอิญมากเลยนะครับอ่ะทีนี้อันนั้นคือก่อนเกมครับอ่อส่วนวิธีการเล่น โอ้โห งงนิดนึงนี่มันมาเนโอนอยเออร์หรือเปล่า
<chuckles>
ไม่ใช่ฮะจอร์แดนพิกฟอร์ดผมเมื่อคืนเอ่ออังกฤษถ่ายทอดสดทาง ไอ ที วี ซึ่งเป็นฟรีทีวี
ค่ะ
รอยคีนอยู่ในสตูดิโอด่าพิกฟอร์ดกระจายออกมาเล่นแล้วพลาด
ค่ะ เพิ่งคุยกับพี่ป๊อปก่อนเข้ารายการเหมือนกัน
จ่ายพลาด ใช่ฮะ
คืออยากฟังจากแฟนๆเหมือนกันค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ทาง live chat ว่าคิดยังไงกับจังหวะของพิกฟอร์ด
อ่า
ดูมั่นใจเกินไปไหม หรือว่าเป็นความ
เออ
เอ่อ เฟื่อฟ้าไปเอง เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยคำรามไม่ออกจริงๆนะคะสิงโต
อ่า โอ้โหเรียกว่าโดนกรีซส่งบอลสู่ก้นตาข่ายนะสี่รอบ
ค่ะ
แม้ว่าจะโดน วี อาร์ ลิฟไปสองรอบ
อือหือ
ก็คือโดนนำก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ กรีซก็มาหม่งเข้าไปเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็บุกไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็โดนยิงอีกลูกหนึ่งแต่ว่า วี อาร์ ลิฟไปก่อน
อือหือ
ทีนี้อังกฤษก็มาตามตีเสมอได้ครับ ในช่วงนาที แปดสิบหก ก็วิ่งมาอย่างเจอหลาดอะจูดเบลลิงแฮมครับยิงไกลเข้าไปตีเสมอหนึ่งเท่า
<chuckles>
ซึ่งนาทีนั้นอังกฤษก็คงหวังชนะ
ค่ะ อือหือ
และก็โดนกรีซสวนกลับมาโดนยิงอีก
อืม
สุดท้ายแพ้สองประตูต่อหนึ่งคาบ้านเลยครับ
ซึ่งพอเป็นแบบนี้ค่ะ พอผลออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บ พิกฟอร์ดเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักเหมือนกันนะคะเพราะว่าอ่ะอย่างพี่ป๊อปบอกว่ามันเป็นความมั่นใจเกินไป
ใช่ครับ
เวลาที่ยังไม่ใช่
อ่า
official tournament เนอะ ยังไม่ใช่แมตช์ใหญ่
อ่า
ยังไม่ใช่แมตช์หลัก กลายเป็นว่าพิกฟอร์ดติดเล่นเกินไปหรือเปล่า
อ่านี่ฮะก็กักอยู่ปุ๊บแล้วออกมาช่วยนะครับ ประเด็นออกมาช่วยตรงนี้ถูกแล้วครับ นอกกรอบเขตโทษเสร็จปุ๊บทางขวาเนี่ยมีเพื่อนอยู่นะ
อือหือ
แล้วแกก็ไม่จ่าย แกก็ดึง
เหมือนไปกึกกักยึกยักอะไรก็ไม่รู้
เออแล้วก็เท้าซ้ายเท้าขวาไม่คุยกันเองครับปึ๊กปักอ้าวจับบอลไม่ดีปึ๊ก
<laughs> อืม
แต่ว่าช็อตนี้ไม่เสียประตูนะครับ เพราะว่านักเตะกรีซเนี่ยฉกบอลได้จากดีแคลนไลน์แล้วยิงครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องชมทางฝั่งโควิลรีวายโควิลของเชลซีนะครับวิ่งไปแล้วก็ สวมวิญญาณเหมือนจอห์นสโตนกับไคลวอลเกอร์ชอบเตะแบบเนี้ย
อื
<laughs> นาทีสุดท้ายจำได้ปะก่อนคาบเส้นน่ะ
ม สกัดจากเส้น
เอออันเนี้ยไม่เสียเสร็จปุ๊บเนี่ยก็โดนเตะมุมแล้วคราวเนี้ยเหมือนเสียความมั่นใจครับออกมาวืดโดนหม่งเข้าไปอีก
ค่ะ อืมเรียบร้อย
นะครับก็เลยมีกระแสข่าวว่าอังกฤษควรเปลี่ยนโกไหมเพราะว่าดีนเฮนเดอร์สันเองก็ก็เหนียวกับต้นสังกัดคริสตัลพาเลซอะไรอย่างนี้
ค่ะ
นะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะยังยังยากอยู่พิกฟอร์ดเขาเป็นแบบนี้ฮะในเกมที่แบบเล็กๆ
อืม มันก็เป็นเรื่องที่ อุ่นไปส่องคอมเมนต์อะนะ คือเขาก็มองว่าอะถ้าโอเคเรารู้ว่าเผื่อพอถึงเวลาที่เป็นแมตช์จริงจัง แมตช์ official ปุ๊บเนี่ยเขาดีเขาเหนียว
ครับ อ่าๆในบอลโลกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำให้ดีตั้งแต่เกมเล็กๆแบบเนี้ย
ครับ
คุณก็ไม่ deserve คุณก็ไม่เหมาะสมที่จะได้รับโอกาสในการไปเล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่หรือเปล่า
อืมก็โดนวิจารณ์มาหลายคนแล้วทีนี้นอกเหนือจากผมว่าพิกฟอร์ดกลายเป็นแพะในแมตช์นี้นะโอเคเขาพลาดนะแต่ว่าแผนการเล่นลีคาสลีย์
อะฮะค่ะ ค่ะ
ที่ใช้ false nine ครับแล้วก็นักฟุตบอลเนี่ยดูรู้เลยครับว่าคือเมื่อวานก็ rotation ใช้เหมือน สี่ สี่ สอง หรือว่า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เอ่อ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง อะครับ
ค่ะ
จูดเบลลิงแฮมเล่นแล้วก็มีแอนโทนีกอร์ดอนโอ้แต่ว่าอังกฤษเล่นแย่มากคือไปไม่ได้เลยไปนั่งดู
อือฮึ <chuckles>
rerun มาแบบโอ้ใครที่คือนึกถึงแฟนบอลสิงโตคำรามที่ดูในสกายสปอร์ตหรือ ไอ ที วี เนี่ยคงแบบมีมีหลับอ่ะ
ก็ดูเอ่อ commentator สิคะ อาการออกจนแบบเก็บทรงไม่อยู่แล้วอะ
เออ ใช่ครับ
<chuckles>
และโดนวิจารณ์นะ
ก็คาซี่ก็พูดค่ะ
นี่ฮะ
คือยอมรับเลยนะว่าผิดหวังทั้งเรื่องของแท็กติกที่นำมาใช้นะคะ เพราะว่าเขายอมรับเลยว่าเกมเมื่อคืนเนี่ยทีมของเขาเป็นรองหลายอย่างมากๆ
ครับ
ประตูที่เสียก็มาจากความผิดพลาดของพวกเขาเอง
อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าผิดหวัง
ครับ อืม
คือการพยายามวางแท็กติกการปรับระบบอะไรใหม่ๆเนี่ยนะ ก็หวังว่ามันน่าจะดีกว่านี้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นผลอย่างที่ต้องการอะนะคะ
อา
เรื่องสำคัญก็คืออยากจะต้องยกเครดิตให้กับทางกรีซด้วย
ครับ
เพราะว่าแนวทางในการเล่นเนี่ยมาได้ดีแล้วก็รู้ว่าจะต้องพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะ
อืม
แต่ทีนี้เรื่องที่จะกุมขมับต่อมาก็คืออาร์เซนอลค่ะ เพราะว่าซาก้าไง
ฮะ อีกแล้วเหรอ
เจ็บอีกแล้วกัปตันทีมคือโอเดกาดใช่ไหม ยัง
ใช่ครับไปกับโอ้โฮ
ยังโอ้ดูสิ โดนหิ้วออกมาตั้งแต่เท่าไหร่นาทีห้าสิบ something ไหม
ภาพเดิมเลยโอ้โฮแฟนบอลปืนนี่แบบไม่อยากให้ติดทีมชาติเลยแต่ละคน
ยังไงดีล่ะคะเพราะว่า <chuckles>
กลับมาคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาพูดถึงคนของพี่ป๊อปด้วยนะ
เออ
มาสราอุยใช่ไหม
โอ้ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้นี่ซาก้าออกไปแล้วนะครับ
วเดี๋ยววกกลับมาที่ซาก้าก่อนนิดหนึ่งคือหลายคนก็บอกว่าหูยคือแล้วอย่างเงี้ยเพราะว่าก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติอะค่ะ
ครับ
อาร์เซนอลเองเนี่ยถูกยกให้เป็นทีมเต็งที่จะได้แชมป์ปีนี้เหนือแมนซิตี้ด้วยนะ
เพราะแมนซิตี้เสียทั้งโรดรีแล้วก็เควินเดอบรอยน์
ใช่ค่ะ แล้วเควินเดอบรอยน์เองนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาด้วยถูกไหมยังไม่รู้ว่าจะยังไงต่ออนาคต
อืม ใช่ครับ
โอเค รอดไปแล้วหนึ่งคดีเรื่องสปอนเซอร์แต่
อืม
หนึ่งหนึ่งห้า ยังต้องรอพิจารณาอีกยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
ใช่ครับ
อาร์เซนอลก็เลยกลายเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้
อืม ครับ
แต่พอมาเจอแบบนี้โอเดกาดก็ยังไม่ทันจะกระเดื่องไปไหนเลย
ไปอีก
ตอนนี้ซาก้ามาเจ็บอีกคน
เพิ่งจะวิ่งได้เองโอเดการ์ดอะ
โอ้โห ภาพที่แฟนปืนคุณเสถียรคะ
สงสารเลย
<laughs> ดูอยู่หรือเปล่า
เออแฟนบอลอาร์เซนอลคุณรันกันเนอร์ไหมยังฮะปกติเป็นแฟนพันธุ์แท้ รายการเรานะครับโอ้โหเซ็งจริงๆนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูจากไฮไลท์นะผมว่าเขาไม่ได้ไม่น่าจะเจ็บหนักอะ
อืม ค่ะ อือหือ
คือไม่เหมือนกับโอเดกาดแน่นอนโอเดกาดในข้อเท้าพลิกเลย
ค่ะ
แต่อันนี้เหมือนกล้ามเนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งคิดว่าไม่น่านานนะ
สองสามวีคอาจจะประมาณนั้น
ก็น่าจะอย่างนั้นแต่ก็คือเซ็งอยู่ดี <laughs> พอเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมีโปรแกรมเจอลิเวอร์พูลด้วยนะครับสำหรับปืนใหญ่นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
อืมอ่ะนี่คือทางฝั่งของ เนชั่นส์ ลีกนะครับ